มาแล้วนะคะ เลขเด็ดเลขมหามงคลจากหลวงปู่ศิลา เลขธูป 3 ตัวตรงๆ ในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 หลังจากในงวดที่ผ่านมาเลขได้เข้า 3 ตัวตรงๆ 388 พร้อมแล้วไปดูเลขธูปจากหลวงปู่ศิลากันได้เลยค่ะ
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Natthi me saraṇaṃ aññaṃ.
Buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena
สำหรับเลขธูปจากหลวงปู่ศิลา เลข 3 ตัวตรงๆ คือ 070 สามารถจับคู่เล่นเลข 2 ตัวตรงๆ ได้ 07 70 และ 00 เลข 3 ตัวสามารถสลับเลขเล่นได้ 070 007 หรือ 700 สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ